เฮ้ย ทีก้าทำอะไรอยู่หรอ กำลังใส่แว่นตาอยู่อะค่ะ มา ไหนดูหน่อยสิ นี่เขียนอะไรมองอะไรไม่ค่อยเห็น ไหนดูหน่อยสิ นิชาลูกอะไรเหรอคะแม่ นี่ มันใกล้จะวันปีใหม่แล้วจะใกล้วันปีใหม่อะลูกไปซื้อของตกแต่งนู่นนี่ปาร์ตี้อะปาโต้งจัดซื้อของอะไรแบบ ให้เพื่อนอะไรให้นู่นนี่นั่นกันไหมลูก ก็ได้นะคะ เปิดไฟก่อน ดีเลยลูก แล้วแม่เอา แว่นขึ้นบนทำไมคะขึ้นข้างบนหัวค่ะแม่มองไม่เห็นจดอะไรเสร็จแล้ว นี่ห้องทีก้าเนี่ย ไหนไหนแม่จะกลับบ้านไปห้องอื่นละ <laughs> น้องอะไรเหรอคะพี่นิชา น้องๆเราไป ห้างกันนะไปซื้อ ขนมอะไรแบบเนี้ยไปแบบให้เพื่อนเพราะว่ามันใกล้จะวันปีใหม่แล้วซื้อให้นู่นให้นี่ให้ใคร ที่รู้จักอะไรเงี้ย ได้สิคะ การอื่นแล้วเราต้องมีตะกร้าใช่แล้วมา แต่พี่ถือ มาเดี๋ยวน้องวาร์ปเนาะ ใช่แล้วค่ะวาร์ปกันเลยนะ3 2เอ้าแล้วน้องตะกร้าอยู่ไหนเอาลืมไปอะค่ะมันอยู่ที่บ้านโอ้ยนั้นเอาของพวกนี้ไปก็แล้วกัน อุ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะอ๋อค่ะ คุณจะมาซื้ออะไรเหรอคะจะมาซื้อขนมอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่ามันใกล้จะวันปีใหม่แล้วไปแจกให้ใครคนนู้นคนนี้อะค่ะอ๋อ หนูสามารถให้พี่ได้นะให้พี่เขาได้ด้วยเหรอก็เรารู้จักเขานี่เขาเป็นเพื่อนบ้านแถวเนี้ย แล้วเขาก็เป็นแม่ของเพื่อนพี่ด้วย แม่ของเพื่อนพี่อ่ะ พี่คะ อะไรเหรอคะ เดี๋ยวหนูซื้อหนังสือพิมพ์ดีกว่า พี่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ไหมคะอ๋อชอบค่ะชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นมากเลยค่ะ อย่างนี้เหรอคะ โอเคค่ะ ไม่เอาดีกว่าเรื่องนี้ดูไม่ดี เรื่องนี้ดีกว่าUFO น้องซื้อขนมอะไรไปเลยนะแต่น้องห้ามกินเองนะพี่จะซื้อให้ เพื่อนพี่น้องๆนี่ของหายไปไหนเนี่ย ซื้อของเล่นคนให้คนนู้นคนนี้ดีกว่า ฉันไม่ค่อยอยากจะให้ทีก้าเลือกไม่นั้นนะถ้าทีก้าเลือกนี่ ฉันคิดว่าเขาน่าจะซื้อเองต่างหากอะ ขอตุ๊กตาหน่อยก็ได้ค่ะที่มันแบบขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกแต่ว่าก็แบบใช้ได้ดีใช้ไปเล่นได้หลายปีเลยค่ะแบบไม่ใช่แตกพังง่ายค่ะตัวพวกนี้ครับทั้งหมดเลยครับ งั้นขอบคุณมากเลยนะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใส่กล่องของขวัญไปแล้ว คุณจะใส่กล่องของขวัญแล้วครับ ใช่แล้วค่ะ จะให้เพื่อนของทีก้าหรือให้ใครแต่ละคนนะคะ อ๋อครับ รถดับเพลิงก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปดีกว่า เผื่อให้เพื่อนทีก้า มีเครื่องบินด้วยเหรอคะใช่ครับ อันนั้นก็ขอบคุณนะคะหนังสือพิมพ์ไว้อยู่ข้างบนดีกว่า คนเล่นแค่นี้แหละขอบคุณมากเลยคะเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์ได้ไหมคะได้ครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าให้ดีที่สุดคุณมาจ่ายตังค์เลยครับเพราะคุณจะได้ไม่ลืมอะครับอ๋อนั้นจ่ายตังค์เลยก็ได้นะคะแต่ค่อยจ่ายอะไรทีเดียวในร้านนู้นได้ไหมคะได้ครับโอเคค่ะทีก้าเลือกไวๆโอเคค่ะหนูจะเอาแยม ขนม แยมซีเรียลหลายถุงหลายกล่องสิ มาอะไรอีกอะ ซื้ออะไรมั่วๆก็ได้แต่ต้องซื้อของดีนะถ้าซื้อของไม่ดีอะ มันจะดีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันหมอนนะ แน่ใจเหรอ รูปภาพไหมคะได้สิเอาไปประดับตกแต่งห้องคนอื่น ไป อึชอะ เอ๊ะ โอเคได้แล้ว งั้นไปจ่ายตังค์กันเลยนะ พี่คะนี่ค่ะ อุ้ยลืมไปไม่มีตังค์ไปกดตู้ ATM นี่ค่ะพี่ทั้งหมดกี่บาทเหรอคะ อ๋อทั้งหมด45 บาทค่ะฮะ45 บาท450 บาทหรือเปล่าคะ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอโทษนะคะพอดีไม่ค่อยชอบเรียนเลขมันน่าเบื่อไปหน่อยชอบเรียนแต่ วิทย์อะค่ะ วิทยาศาสตร์เหรอคะใช่ค่ะเดี๋ยวทีหลังจะมาลองฝึกอ่านหนังสือนะคะอ๋อค่ะ เขาเป็นอะไร ใช่พี่นิชาไปกันดีกว่าวาร์ปกันดีกว่าได้เลยวาร์ปกันเลยนะ3 2พี่นิชาจะมาโกดังแมวทำไมเสียเวลาอยู่ได้ ทีก้า ยังจะมาเถียงพี่นะครั้งที่ 9,000 ครั้งแล้วนะน้องเถียงพี่วันนี้ 9,000 ครั้งแล้วนะ ฮะทำไมมันจะขนาดนั้นพี่ว่าหรือเปล่าตั้งแต่เช้ามาเย็นเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้กี่โมงแล้ว 3 โมงแล้วน้องกำลังจะเย็นแล้วเนี่ย อีก4 โมง5 โมง เย็นแล้วก็6 โมงเย็น อย่างเงี้ย ทีก็เถียงพี่อีกแล้วนะ ถ้าเถียงพี่อีกรอบเนี่ย ครั้งที่9,000แล้วเลยตัว ก็10,000สิพี่ <laughs> หนูเก่งไหมอุ๊ยอายน้องจากน้องเก่งกับพี่ อุ๊ยไปดีกว่า พี่นิชาแกะให้ของแจกเพื่อนได้ไหม แจกยังไม่ได้อะน้อง น้องต้องรอวันพรุ่งนี้ ค่อยพรุ่งนี้นะ โอเค ทุกคนคะ ฝากติดตามรอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวนิชาก็จะแจกให้ทุกคน ที่อยู่ในเมืองนี้แต่รู้หรือเปล่าว่าใช่ทุกเรื่องเปล่าโอ๊ยเออช่างมันเถอะ นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บายค่ะ ถ้าใครรู้ว่าจะทำคลิปอะไรหรืออยากให้นิชาทำคลิปอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อุ๊ยอายน้อง